พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนำผ้าพระกฐินพระราชทานทอดถวายยังวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรี ที่อุโบสถวัดเขาสุกิมอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกระทรวงยุติธรรมประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยมีผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงยุติธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงยุติธรรมในระดับพื้นที่ร่วมในพิธี มีพระราชเมธากรวีเจ้าคณะภาค 12-13 ธรรมยุทธ์วัดสนามพราหมณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานสงฆ์นำพระครูกันตรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมและพระเถรานุเถระรวม 11 รูปประกอบพิธี ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมขอพระราชทานไปในวันนี้จึงนำผ้าพระกฐินพระราชทานมาทอดถวายยังวัดเขาสุกิมเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สำหรับยอดเงินที่ถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกระทรวงยุติธรรมประจำปีพุทธศักราช 2567 เป็นจำนวนยอดเงินรวม 1,437,117 บาท โอกาสนี้สาธุชนผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมการทอดกฐินสามัคคีวัดเขาสุกิมเป็นจำนวนเงินอีกกว่า 12,231,263 บาทรวมยอดกฐินทั้งสิ้นกว่า 13,668,380 บาท